นะครับเมื่อนี้มาฝากพี่น้องชาวอำเภอสำโรงครับพี่น้องชาวมันเปื่อยนะครับอุบลคือห้อมนะครับอุบลคือกันนับกันเนาะนะครับพี่น้องครับให้มีความสุขมวลเซโนเซลกันนะครับตลอดหอดปังนะครับเบิ่งแง่งซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าทั้งด้านคุณพ่อเพิ่นประกาศจะทั้งหันเวทีก่อนตอนเพิ่นเปิดงานเพิ่นมา อยู่หน้าห้านนะครับ เว้นระยะห่างครับใส่ผ้าอนามัย นะครับเว้นระยะห่างเนี่ยจักหน่อยนะครับป้องกัน ฮะ โอ้หนากาก <laughs> ขอโทษหลายๆครับโอ้ยขอว่าสิบาใส่ผ้าอนามัยใส่อยู่บ่ละ โอเคสัน ใส่หน้ากากอนามัย <laughs> โอเคสัน <laughs> เอาเว้นระยะห่างในจักหน่อยเนาะนะครับเพื่อตามมาตรการของทางเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับที่แจ้งออกมานะครับพี่น้องครับหมอลำใส่บ่ได้ตัว <laughs> มันจะบ่เลี้ยวบ่เห็นปาก <laughs> เอาจักซี่ยกที่แรกแขกที่หมานเดี๋ยวสลับสับเปลี่ยนกับน้องนุ่น ธิดาพรไหวอ่อนยกคู่นะครับจักวางจักเข้าสักก่อนนะครับผู้ขา <laughs> บ่ไหวแล้วหันใจบ่อิ่ม
เอี่ยง
ไปเปลี่ยนสุดจักเข้าสักก่อนละ
กินหลายโพดข่อยว่ามันโพดลาบงัว
อันซ่อนลาบงัวเนาะให้จังไหนสั่นสมบ่ใจพ่ออยากหอเมื่อเฮือนน้ำบ่ได้ยัง
เดี๋ยวพี่น้องให้เจ้าภาพฮอตหาถุงกอบแก็บมาหลังหันเลยเด้อค่ะ
อ๋อใส่ถุงส่งนั่นสิได้บ่ล่ะ
เอาพี่ดาวว่าเสร็จแล้วขออนุญาตนะพี่น้ำนองเฮานะคะพาพี่น้องเฮาฟังร้องฟังลำนะคะจักก่อนสองสามก่อนนะคะในยกแรกแหกหมานเป็นทางลำก่อนประยุกต์นะคะไหวอ่อนยกรู้สักก่อนเอาใจทั้งคุณพ่อคุณแม่เฮาบุตรฟังร้องฟังลำเนาะเดี๋ยวเด็กไปนี่กะสีได้ฟังแต่ แอวลั่นปัด <laughs>